สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้เราจะมาแยกหนอนนะครับ เพื่อที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนอนนกอีกต่อไปนะครับ โดยการแยกเอา ดักแด้นี่นะครับ แยกออกมา เอามาพักไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มัน ออกมาเป็น พ่อแม่พันธุ์ โตเต็มวัยอย่างนี้นะครับ ทำไมเราถึงแยก เพราะว่า ถ้ามันอยู่ในนี้นาน ไอตัว ที่เป็นหนอนนี่นะครับ มันจะดูดกินน้ำเลี้ยงดักแด้ทำให้เขาบ่ได้ พ่อแม่พันธุ์นะครับเนี่ยอย่างตัวนี้ครับ โดนดูดไปแล้ว นะครับ ก็จะเสียไปเลย นะครับนี่คือวิธีการขยายพันธุ์